ขนาดนั้นเลยวะ <coughs> สวย แป้นพิมพ์มึงเหมือนจะระเบิดให้ได้นะเฟิร์สแป้นพิมพ์มึง
ก็สับไง
เป็นจะไปเลยวะ เฮ้ยเป็นที่
เฮ้ยเชี่ย red zone มี red zone
เออเกมดี เกมดีเออเกมดี มี red zone ตายเฟิร์สตายตาย ตายเฟิร์สตาย โดนเจียงแน่เจียงเข้ามันไกล
ยำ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  ยำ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 
เฮ้ยเป็นที่อะไร
ยำยำ
เฮ้ยเป็นที่อะไร เฮ้ยเป็นที่อะไรบอล
ร้องเพลงมึงฟังไง
เฮ้ยเป็นที่อะไร
เรียบร้อยได้5 kill ไปเก็บหมดตี้
เนี่ยบอลไม่กลับ
พูดมากอะเอ
บอลไม่กลับมาแล้วว่ะ บอลไปแล้วว่ะ
ใช่
ผู้รอดชีวิตหนึ่งคนก็เฟิร์สตีไปดิ
ทำไมเสียง
คือบอลเวอร์ชัน
ทำไมเสียงไมค์บอลมึงดังแล้วก็เบาดังแล้วก็เบากูปรับเสียงไม่ถูกเลย
นี่คือกูต้องเล่นแพ้ด้วยเนี่ยกูต้องเล่นแพ้ไป2 ครั้งเลยอ่ะกูต้องชนะ2 ครั้งแถมเล่นแพ้ไป2 ครั้งด้วยอ่ะเนี่ย
ทำไมวะ quest อ่ะ
ไม่รู้
quest ที่อะไร
ไม่เล่นละ ไม่เล่นแบบนี้ละ
ไม่เล่นเกมนี้แล้ว ไม่เล่นเกมนี้แล้ว
เขาเรียกว่าไงไม่เล่นเซิร์ฟนี้
ไม่เล่นเกมนี้แล้วใช่ไหม
โอ้โหไม่ได้
ควายกระจอก
เกมดีมีคุณภาพพี่แต่มึงเข้ามามันพลาดละ
กระจอกกระจอกกระจอก
ก็กูไม่เข้ามากูน่าจะ ไม่พลาดที่อะไรนะเฟิร์ส ไม่ได้ทันด้วยซ้ำอ่ะ
มึงพลาดแล้วพี่มึงไม่ได้เข้ามามึงพลาด
เออ ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็พูดเหี้ยอะไรมาบอลเป็นเหี้ยอะไรนะ บอลเป็นอะไรบอลตั้งทองเข้าแทรกอะ ธาตุไฟเข้าแทรกอะ
กู เป็นบอลเวอร์ชัน V2
วีแรกไปไหน วีแรกไปไหนบอล
นอนแล้วนอน อมนี้อยู่
เฮ้ยมึง ดูมั้งอ่านไงมึงไม่อ่านเนี่ย
กูอ่านสัตว์กูอ่านตาเร็วอยู่
วีแรกดูลิชชี่เหรอ วีแรกไปดูลิชชี่เหรอ
อมลิชี่อยู่ลิชี่มันเหนื่อยอะ
ลิชชี่โอ้ลิชชี่งอนตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยไหนไม่รู้
งอนเพราะอะไรอะ
ไม่ได้งอนหรอกกูเป็นงั้นละ กูบอกมันติดกล้องเฉยๆแล้วมันก็ติดกล้องอีกนะ กูบอกว่ามันติดกล้องอะติดกล้องตัวโรบินสันอะ โอ้ยเช่แล้วมันก็เป็นเฮียแล้วมันก็ไปละ
เงียบ
กูจะวาง jammer ไงไม่ให้พวกมึงเข้ามาได้ไอ้เฮียมีทุกรูให้กูเลยเนี่ย โอ้ยเฮียนี่ เปิดไมค์กดอะไรนะเปิดไมค์ไอ้เรมาซิกอะ
กดตัว V
อัลโล วีก็เฮีย อ๋อฝูงโดนฮะ
ที่
ฝูงโดน เฮียฝูงโดนเมื่อกี้อย่างร้อนเลย Jesus Changing Mac เฮ้ยคนโทรมาว่ะ
จากสหรัฐอเมริกามันกูบอก
บอกโทรมาในเกมเนี่ยเฮีย ไม่มีแผ่นรองเมาส์นี่มัน หานยากเนาะ รู้สึกลำบากขึ้น 10%
แล้วทำไมมึงไม่มีวะ
ไม่มีไม่ได้ซื้อ
ตั้งแต่มึงเล่นมานี่ยังบอกมึงไม่มีแผ่นรองเมาส์เล่นมาตลอด
ใช่
ชิพีทมึงแย่พีท
ใช้กางเกงในตัวเองเป็นที่รองเมาส์หรอมันเนี่ย
ก็เฮียแล้วตอนนี้กูนั่งเล่นอยู่โต๊ะไอเวน
อืม
ขี้โม้ไอ้ควาย
ฟัง ฟังนี้ก็ไปแอดไลน์ไป
หืม
ไปแอดไลน์
เห็นไปเชียอะไรไม่ได้ไป ไปอะไร
แล้วมึงไม่อยากไป
กูเป็นคนดังเนี่ยทำไมมีแต่คนโทรมาหากู
ไอ้เฟิร์สชอบตัวเนี้ยกี แต่นี่ไม่เอาฟ้า ไอ้เหี้ยแม่งเปิดเพลงรถแห่ไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้า ย่าหนำเหี้ยชนะอีกแล้ว
เปิดรถแห่ผสมเสียงก่อสร้างไอ้เหี้ย
What the fuck combo ด้วย channel อะ
เออ
ไอ้เฮียมาวะ คอมโบพี่แก
ไอ้ห่า
เฮ้ย อ้าวโดนคาเวล่าปาดคอตายอ๋อ อ๋อเอาจริงอะไรเพื่อน อ่า อ๋อเด้ง เด้ง โอ้ shit
เฮ้ยเชี่ยบอลแม่งเยี่ยวไอสัตว์ไอเหี้ยนี่
โอ้
อ๋อ
โอ้ โอ้
โอ้โห นี่
แบ็กเมย์ครับแบ็กเมย์แบ็กเมย์ครับเจอกับแบ็กเมย์แท้บอล โอ้โอ้
โอ้แม่ง
โอ้ เจอแบ็กเมย์แล้วบอลเจอแบ็กเมย์แล้ว
อ่านการ์ตูนอยู่ไอ้เหี้ยแม่งลืม
เออ ถกตรงนั้นเลยเหรอบอล
เออ
เออเฟิร์สดูเพื่อนมึงดิเฟิร์สไม่ไหวแล้ว บอลไม่ไหวแล้ว
เงียนจัดอะมันไม่มีจัดอะ
แต่เฟิร์สหนักกว่ากูเด้
ยังไงวะ
ยังไงวะ
มันชักมันตดตรงนั้นเลยอ่ะ
กูตด
อืม
แม่งตดก็ไม่เท่าเยี่ยวสิ
เอาแบบ ASMR
ไม่มี ไม่มีอะไรเท่าเยี่ยวหรอกวะ
เออเคยเยอะเลย จอกจอกจอกไง ไม่ ผมอ่ะ ก็แล้วตักแต่ชอบพรศักดิ์ส่องแสง
อะไรวะ กดดอเด็กเพื่อวางบาริเคด นี่กดดอเด็กเพื่อวางบาริเคด
อืม
เฮ้ย นี่ต้องส่องดูกล้องฮัลโหลมีใครอยู่ไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เอาอะไรใบแตกแล้ว
โล่งเลยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรโล่งวะ
เยี่ยวไง
อืม นิ่งเลย
ที่พีน่ะตัวอ้วนเพราะแดกเหี้ยนั้นเข้าไป
พูดถึงตัวเองหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เขาเรียกว่ากูเรียกว่าอุดมสมบูรณ์นี่ฮะ
แม่นไหม
เออเป็นไงเจอเพื่อนอุดมสมบูรณ์เขาให้
เออมีฟอสฟอรัส
สมบูรณ์มากไหมวะ
ฟอสฟอรัสคืออะไรบอลฟอสฟอรัสคืออะไร ฟอสฟอรัสคืออะไร
ฟอสฟอรัสก็อยู่ในร่างกายแต่มันคือเหี้ยอะไรเดี๋ยวดูออกมา
คืออะไร
เออ
มันคืออะไรฟอสฟอรัสอ่ะ
ฟอสฟอรัสคืออะไร
พูดมาดิ
ฟอสซิลไง
พูดมา
ฟอสซิลไง
วัดติ้วเฮียเอาดีดมันดีดเด้งดีดฟัน
ฟอสซิล
อ่า
แคลเซียมอ่ะ
ฟอสฟอรัสแคลเซียมมันก็รู้คนละชื่อกันแล้วบอล
โอ้ยเช่นนี้ซ้ำศพเนาะ เจอวัยรุ่นซ้ำศพ1 EA ครับ
แต่พีก็แดกยาถ่ายทำไมพีอ้วนพีไม่เข้าใจ
ชิดแม่
รถซิ่ง
โลซื้อมาแพงจะเอาไว้ขับเข้าไปซื้อข้าวแกงได้ไงอ่ะ
มาแพงอะใช่ไหม150 ซีซีเป็นคลิกด้วย
เออ
ปีล่าสุดด้วย เออ
อืม
อาสุดก็เฮีย
ขายไม่ได้เลยหมวกกันน็อกสีชมพู
แต่รถตัวเองเหมือนเป็นรถของตัวเองแต่เหมือนไม่ได้เป็นของตัวเองนะงงนะ
คนอื่นเป็นคนขับเนาะ
ไม่ได้เฮีย
อืม โอ้ยหำแข็ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
What the hell
นี่กูนึกว่าเจอคนโหดกว่านี้ไอ้เหี้ย
โอ้ยเนี่ย
เฮ้ย
เปิดรถแห่ผสมเสียงก่อสร้างไม่พอแม่งมาเปิดหาเสียงพร้อมดิ
หน้าบ้านนะ
อืม
มันไหม มึงไปเต้นเลยไหม
โอ้
บอลต้องไปเต้นแล้วบอล
ถอดเกงในเต้นเหรอ ถอดกางเกงในเหรอไม่ใส่เกงในไปเต้นนะ
เออฟัดไปฟัดมา เออเออชิด
อืม
เออชิด
รู้จักคิงคอบราบ่
เออ คิงคอบเบอร์ กูมาทำเฮียนี่เนี่ย ไม่ตั้งขึ้นมาได้ตรงไหนวะ ไอ้คาเวรา เกิดคาเวรา
เรียบร้อยชนะอีกแล้ว อะไรอ่ะ คือกูต้องเล่นแพ้ใช่ไหมเนี่ย แพ้แพ้ไปซะ
ใช่ใช่ใช่
คือบังคับให้กูเล่นแพ้ใช่ไหมแพ้ไปซะเนี่ยคืออะไรเนี่ย
ก็น่าจะต้องเล่นแพ้อะเฟิร์ส
กูเล่นสามรอบกูชนะสามรอบเลยอ่ะ พ่อกับแม่มึง ให้กูเล่นเพเหรอวะ เดี๋ยวกูลองวิ่งให้คนอื่นยิงก็ไม่กูระเบิดตัวเองทิ้งแม่ง อะไร
เจอแบบนี้ตัวลมก็แตกดิครับแม่งมาด้วยกันสี่ตัวตายห่าตายโหงอะ
โอ้โหกูรีลบตั้ง8 รอบ
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับคุยกันได้ครับ
วิ่งไปตายก่อน มันเป็นลูกซองวันนี้ กูจะตายกูแหละ ไม่เป็นยิงแต่ปืนเมน
มึงไม่โดนเหรอ
เลือดไม่เหลือ1 HP นะ ข้อเที่ยอะไร นี่เก็บไปสองแบนดิตแบนดิตโลมาเพื่อนเอ้ย
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เชี่ยวันนี้แม่งมาเจอคนไทยแล้ว เมื่อวานนี้มึงเจอ
แล้วเป็นเหี้ยอะไร
คนไทยอ่ะ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เหรอ
มึงจะคอสเพลย์ทำไมวะ มึงจะคอสเพลย์ทำไมวะบอล
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงจะคอสเพลย์ทำไมวะ
บอกเขาเคยเป็นใครอ่ะ
เขาเพลเป็นใคร
เออคอสเพลย์ทำไมวะ
โทมัสอ่ะ
เขาเพลเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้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 
เขาเคยเป็นโทมัสอ่ะ
ไม่รู้
เอ้าโทมัสคนไหนวะ
มันเรียบๆอ่ะตัวดำๆอ่ะ
ไอ้ที่นี่ body shaming ไอ้เหี้ย
มาครับอ่ะสตีฟอ่ะ
ที่นี่ body shaming ต้องไปเผา
<laughs> เอาแขวนประจาน
แขวนประจานะ
กูอยากแพ้อยากตาย
ต้องเอาบอกเฟิร์สเอาไปตอกตะปูไว้ ตอกหนังไข่มันแล้วก็ให้มันห้อยโหลงมา
ต้องถกหนังออกมาแล้วก็ไปสังหารโหด
อืม
โทษทีผมไปเจอเด็กยายแก่ใจดีกับเด็กน้อยหมวกแดง
โทษทีว่ะกูเห็นแต่คน กูเห็นแต่แกะกับยายใจดี โอ้ยหู หน่อยจูไปไหนเยอะ ฟอสหัวดอมึงจะไปแท็กเฮียมาหลายรอบอะก็หนีเพื่อนโหล มึงแท็กทั้งวันเลยเออไปสวยสวย ฮัลโหล ฮัลโหล ไรออน
ฆ่ากู ฆ่ากู เออไอ้เหี้ย แพ้ไปซะนี่ไงแม่งมาคับให้กูแพ้จริงด้วย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ชนะบ่อยเกินจงบอกให้แพ้อะ
มันว่ามันชื่อภารกิจว่าแพ้ไปซะไอ้เหี้ยกูก็ไม่นึกว่ามันจะให้กูแพ้จริงๆไอ้เหี้ย
นึกว่าแค่เป็นมุกใช่ไหม
เออ ไอ้เหี้ย ให้กูแพ้จริงเลยสัตว์พอกูลองแพ้ดูแม่งขึ้นเฉยแม่งให้กูแพ้จริง
เอาไว้ จริงเหรอ จริงเหรอ ว้าว
เหี้ย
<laughs> กูเป็นเหี้ยอะไรวะเหี้ย
วันนี้ไปเยี่ยวมาแล้วโลก
อืม อยากเลี้ยงหมาให้อ้วนว่ะ
อ้วนเหรอ อ้วนเป็นใครอ่ะ
อืม เหมือนกูเลยเหี้ย
หมายังไม่อ้วนเลยเหรอ
อยากเลี้ยงให้อ้วนแบบโทมัสอะหนังจีนอะ
แต่โทมัสไม่อ้วนนะโทมัสแม่ง ใหญ่แต่ตัว
โนบารานุ
ขารีบๆแขนรีบๆโนบาลาน ใช่ไหมใช่ไหมพีทวันนี้ต้องกินข้าวกับอะไรมาพีทฮัลโหลพีทพีทพีทวันนี้กินข้าวกับอะไรวะ
อืม หนุกมากเลย
ข้าวอร่อยไหมข้าวอร่อยไหม
อร่อยมาก
มึงหนึ่งนั่นแหละมึงหนึ่งนั่นแหละ
ฮะ
ฮัลโหลพีทกินข้าวหรือยังพีทฮัลโหลฮัลโหลอย่าเพิ่งยิงพีทอย่าเพิ่งยิง
กินแล้ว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 
กินข้าวกับอะไรกินข้าวกับอะไรพีทตอบตอบ speedrun speedrun ตอบพีทฮัลโหล
กินข้าวแล้ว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 
กินข้าวกับอะไรกินข้าวกับอะไรพีทกินข้าวกับอะไรกิน
กินข้าวกับ
นี่มันฉีดยา
ข้าวกับอะไร เร็วเร็วเร็วพีทกินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับสิ่งที่เรียกว่า
คำว่า อะไรเร็ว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 
อะไรนะ
ไม่ ไอ้เหี้ยที่แม่งไม่รีบตอบกูไอ้สัสกูรู้แล้วกูรู้แหละว่ามึงกำลังเล่นอยู่แต่กูไม่อยากตอบประสาทเลย
ใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
เรียกว่าแผนรอโจโฉมันก็ยังไม่ยิงไม่โดน
เนี่ยคนรักแร้ขึ้นถึงแล้วอ่ะพอมันขึ้นไปมันก็มาแทงรักแร้กูอะ แบบโกน
<laughs>
กูต้องบีบออกสินะ
คืออะไร
บีบคนรักแร้ออก
เอา เอา
โกนไม่ได้สองสามหนีบเฮ้ยกูเกิดจุดซีเยี่ยม
<laughs>
นะ
ตี